ตลิดคนแมนค่ะ เดินทางกลับถึงเกาหลีใต้โดยสวัสดิภาพแล้วนะคะอือหือไปปารีสคราวนี้ค่ะ keep look ตลิด in black จริงๆเลยค่ะ ในช่วงเวลาส่วนตัวนะคะ เธอก็จัดเป็นชุดดำค่ะ วันนี้มาในลุคเท่ๆนะคะ ดูท่าเดินของเธอสักก่อนค่ะทรง boy สุดๆกันไปเลยนะคะลิซ่าเธอน่ารักมากมายจริงๆค่ะ มีการรับจดหมายจากแฟนคลับนะคะ แล้วก็มีการส่ง mini heart ค่ะ ให้กับตากล้องด้วยนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าตากล้องตอนนี้นะ ป่านนี้เนี่ยจะสลบนะคะ แล้วก็ฟื้นขึ้นมาแล้วหรือยังนะคะ ถ้าเป็นเราคงจะสลบไปหลายวันกันเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็เห็นมีแฟนคลับนะที่เป็นคนไทยค่ะ ไปรอรับลิซ่าด้วยเหมือนกันนะคะ โดยแฟนคลับค่ะก็มีการบอกลิซ่าด้วยนะคะว่าเดี๋ยวจะไปกินหมูกระทะเผื่อเธอด้วยค่ะลิซ่าก็เลยตอบกลับมานะคะบอกว่าขอบคุณค่ะ แล้วเธอก็มีการหัวเราะนะคะ แถมตอนท้ายค่ะก็มีการลดกระจกลงมานะคะ แล้วก็พูดคุยกันกับแฟนคลับอีกครั้งค่ะ บอกว่ากินหมูกระทะเผื่อด้วยนะคะ คงจะนึกอยากจัดหมูกระทะอีกสักครั้งละมั้ง เหมือนตอนที่เธอค่ะกลับมาไทยแน่ๆเลยนะคะ จะอยู่ที่ไหนนะคะ ก็คิดถึงเมืองไทยเสมอเลยนะคะเตาลิสเนี่ยน่ารักจริงๆเลยค่ะ ตอนนี้เธอก็ถึงที่เกาหลีใต้แล้วนะคะ เราก็สบายใจได้ แล้วก็ยังมีคลิปค่ะของน้องลิซ่านะ ที่เป็น Ambassador ให้กับอาจารย์นะคะ ออกมาอีกด้วยค่ะ เธอค่ะออกมาชักชวนนะคะ ให้เราค่ะไปลองโหลดแอปพลิเคชันนี้ดูนะคะ ให้ลองเอามาใช้ดูประมาณนี้ด้วยค่ะ แอดก็เอาอัปเดตมาฝากแล้วกันนะคะ ลูกสาวค่ะกลับเข้าบ้านไปแล้วนะคะ ก็ไม่รู้ว่าอีกนานแค่ไหนเนาะถึงจะได้เห็นเธอนะคะออกมาเคลื่อนไหวอีกทีหนึ่งนะคะ อาจจะต้องรออีกทีก็ช่วงปลายๆเดือนนะคะ เพราะว่าทางซีลีนเองก็ปีนี้ค่ะเข้าร่วมปารีสแฟชั่นวีคด้วยนะคะ ซึ่งงานก็จะมีการจัดในวันที่ 26 มิถุนายนค่ะตอนนี้ยังไม่ได้ confirm นะว่าน้องลิซ่าจะไปหรือเปล่า แต่ยังไงเราก็มีความหวังเนาะอยากจะเห็นเธอนะคะไปเข้าร่วมงานด้วยอะค่ะ ซึ่งถ้าเดี๋ยวมีอะไรเคลื่อนไหวใหม่ๆเพิ่มเติมเนาะแอดจะมาอัปเดตอยู่เรื่อยๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า